ก็มาถึงตัวละครตัวสุดท้ายนะครับผมสัญชาติแคนาดาตำแหน่ง damage ในทีมนะครับผมวิเวียนเช็คหรือ sojourn นะครับ อดีตกัปตัน Overwatch ในช่วงยุคทองขององค์กรนะวิเวียนเช็คเติบโตในเมืองโตรันโตและเมื่อเธอโตขึ้นก็เข้าร่วมกองทัพที่แคนาดา แล้วเธอก็สมัครใจอัปเกรดร่างกายของเธอให้เป็น cybernetic เธอได้กลายเป็นสมาชิกคนหนึ่งของกองกำลังพิเศษประเทศแคนาดาในช่วงวิกฤตออมนิก ซึ่งเป็นการร่วมงานของกลุ่ม Overwatch เช็คได้พบกับแจ็คมอริสันหรือโซเยอร์ 76 และการทำงานที่เข้าขากันหลังจากสิ้นสุดสงคราม แจ็คก็ได้ชวนเธอเข้ากลุ่ม Overwatch ซึ่งเธอก็ไม่ปฏิเสธ เธอทำภารกิจและคิดค้นวิธีการโจมตีต่างๆ จึงได้รับฉายาว่า sojourn หลังจากการยุบตัวของกลุ่ม Overwatch sojourn ได้กลับไปที่บ้านเกิด เธอได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่ก็ยังไม่วายที่เจอสงครามบ่อยๆครั้งทำให้ sojourn ต้องเข้าร่วมกลุ่มต่อสู้ของทีมวินสตัน มันก็เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวของกลุ่ม Overwatch อีกครั้ง หลังจากที่ได้ค้นประวัติของตัวละครก็ทำให้รู้สึกว่าอยากเล่นเกมมากขึ้นนะ แต่ก็เล่นไม่เก่งหรอก แต่มันก็อินเนี่ยชอบน้องคิริโกะมากเลยนะ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็อยากจะรู้ตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับผมเดี๋ยวหามาให้ครับ บ๊ายบายครับวันนี้แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ บ๊ายบายปุ้นๆสวัสดีครับแล้วเจอกัน
Please state your name and call sign for the record.
Acting Commander Vivian Chase. Call sign Sojourn.
ถ้าเกิดว่าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบายปุ้นๆสวัสดีครับแล้วเจอกัน